เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนา หรือดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ มีนาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ มาเลย part คนโสด สถานการณ์ความรักของคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ดูสิ เด็กถือเหรียญสิบถ้วย โอ้โห ตายแล้ว เอาสิ คนโสด เอาสิ นะคะ เป็นช่วงเวลานะคะ ที่คนเก่า น่าจะได้คุยกับคนเก่าแล้วนะ ใครที่รู้สึกว่าคนเก่าจะกลับจะกลับจะกลับไม่กลับสักที มีเกณฑ์ที่จะได้มีการสื่อสารพูดคุยเกี่ยวกับคนเก่าๆและคนใหม่ๆ คนเก่าๆเนี่ย คนที่จะเป็นคนที่เป็นต่างชาติ ภูมิฐานอายุมากกว่าคุณนะคะ หรือคุณมากกว่าเขาก็ได้นะ แต่ในที่นี้เหมือนเหมือนตัวเขาน่าจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ อายุมากกว่าฐานะ ทางการเงินฐานะทางการงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดี อืม ส่วนตัวคุณเอง คนใหม่ๆที่เข้ามาก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ ก็ค่อนข้างเลิศด้วยเหมือนกัน มองว่าคุณน่าจะเปิดใจคุยนะ เอากรณีคนใหม่ก่อน คุณจะเปิดใจคุย คุณจะสื่อสาร คุณจะพูดคุยแล้วรู้สึกว่าการเจอกันครั้งเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่อะค่ะ มันจะมาจากพรหมลิขิต มาจาก เอ่อ จักรวาล มาจากอะไรบางอย่าง ถ้าคุณเป็นคนที่ manifest manifest นะคะ เอาไว้ ไม่เกี่ยวกับการขอพรนะ manifest ในที่นี้คือการ เอ่อ เหมือนเราเห็นภาพอะว่าเราต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนี้ หรือเขาต้องการอะไรยังไง เกี่ยวกับในเรื่องของความรักหรือตัวบุคคลก็ตามอะค่ะ เขาจะเข้ามาในช่วงเวลานี้ อืม แฮปปี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลย คุณคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขอะ อืม แล้วก็รวมไปในเรื่องของอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน คุณก็รู้สึกว่าคุณสบายใจมากขึ้นนะคะ สบายใจ แฮปปี้มากขึ้น คุณน่ะไม่ได้โฟกัสที่ความรักอย่างเดียวหรอก คุณอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่คุณโฟกัสด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องราวความรักคุณจะค่อนข้างที่จะ detail แล้วคนคนนี้ผ่าน detail ของคุณ ผ่านการแบบดูจาก detail รายละเอียดของคนคนนี้แล้วน่าสนใจ น่าสนใจก็เปิดใจไงก็เลยคุยไงนะคะ ทีนี้ขอดูฝั่งเขาหน่อยละกันนะ สถานการณ์ความรักของคนที่เข้ามาเนี่ยนะ จะเก่าหรือใหม่ก็ตามนะ ขอคนที่เป็นคู่กรณีที่เด่นๆเลย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง สี่ไม้เท้า เก้าดาบ สองถ้วย คนนี้นะ เด่นมากที่จะเป็นคนเก่า ไพ่มันขึ้นมา เด่นมากที่จะเป็นคนเก่า เดี๋ยวเราค่อยเปิดคนใหม่ให้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน ในเคสคนเก่าคนเนี้ย ธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ ตัวเขา มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ หรือตัวเขาเป็นคนที่มีเนื้อมีนวล มี มีเขาเรียกอะไร มีน้ำมีนวล อ่า ไม่ใช่คนผอม ไม่ใช่คนแห้งนะคะ ผิวออกขาว เขาเหลืองนิดๆ เขาน่าจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วไม่ไหวแล้วอะ มันอึดอัดไปหมดแล้ว ไม่ไหวนะคะ เขาขาดความรัก คนข้างๆไม่ได้ ไม่ได้แสดงออกความรัก แล้วเขาต้องการความรัก เขารู้สึกว่า ไอ้ปัญหาที่เขาเจอมันทำให้เขายิ่งคิดถึงคุณ เขาเลือกผิด เขาเลือกผิดพลาด เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาสานต่อกับสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเลือกผิดไป คือเขาเลือกอีกคนหนึ่งแทนที่จะเป็นคุณ แล้วรอบนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องกลับไปเลือกคุณแล้วแหละ แต่เขาก็ไม่แน่ใจ ว่าคุณยังจะเลือกเขาไหม คุณยังจะให้โอกาส คุณยังจะเปิดทางให้เขาอยู่หรือเปล่านะคะ อืม ทีนี้ถ้าเป็นคนใหม่ล่ะคะ สถานการณ์ความรักคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง โอ้ย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ เป็นคนที่เข้ามาเยอะค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะเลือก ไม่ใช่จะเอาทุกคนนะ แล้วเขาเป็นคนที่มี มีความ เหมือนได้เจอกับอะไรที่ถูกใจเหมือนกันน่ะ คุณถูกใจเขา เขาก็ถูกใจคุณ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่าย นะคะ ไม่ได้ง่ายในการสานต่อ มันจะมีชั้นเชิงนิดนึงนะคะ ชั้นเชิงอาจจะมาจากฝั่งคุณก็ได้ อืม เกือบ เกือบจะ give up นะ ถ้าคุณชั้นเชิงเยอะไปเขาอาจจะ give up ได้นะคะ รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้ไปต่อ ขอสามใบสิ ขอสามใบ สามใบ อืม คนเก่า คุณอาจจะเกลียดคนเก่าไปแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะเกลียด หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า หรือการจบตรงนั้นมันมีความรู้สึกที่ทิ้งความรู้สึกของความแบบไม่พอใจ ของความรู้สึกเกลียด เราอาจจะรู้สึกว่าเขาเกลียดเราแน่เลย เขาถึงทำแบบนี้ หรือ จากสิ่งที่เขาทำแบบนี้กับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันเกลียดเธอแล้ว อะไรประมาณเนี้ย เออ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณอะเกลียดเขา หรือไม่โอเคกับเขาก็ได้ แต่เขาอะอยากจะเข้ามานะ อยากจะเข้ามา อยากจะแบบมาประนีประนอมกันกับคุณ อาจจะมี ติดสินบนเล็กๆน้อยๆอาจจะแบบเออของขวัญหรืออะไรประมาณเนี้ย เออนิดหนึ่ง ไพ่จะสื่อไปในเรื่องของคนเก่า แต่ถ้าเป็นคนใหม่มองว่าตัวคุณน่าจะมีการเปิดอกเปิดใจที่จะเปิดรับคนใหม่เข้ามานั่นเองนะคะ ต่อไปความคิดความรู้สึก คู่กรณี เก่าไหมไม่รู้อะ เปิดสักคนหนึ่งแล้วกัน เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Lovers เดี๋ยวดูว่าไพ่จะขึ้นมาเป็นใครแล้วกันนะ อืม ไพ่คนเก่า คนเก่าอีกแล้วเหรอธาตุไฟ เก่ามาหลายหลายไตรมาสแล้วนะ สักทีนะ รอบนี้น่าจะสักทีแล้วเพราะว่าดาวศุกร์ถอยหลังด้วยนะคะ คนโสดเลยหรือคนสถานะใดๆอาจจะมีเรื่องคนเก่าวนเข้ามานะ ในที่เนี้ยเขากลัวนะ เขากลัวที่จะเทแอก็ยังกลัวอยู่ ก็ยังกลัวอยู่ว่าคุณจะเปิดใจไหมคุณจะให้โอกาสเขาไหมเขารู้สึกว่าเขาก็ทำร้ายคุณมามากอะแต่เขาก็รู้แล้วว่าคนที่รักเขามากที่สุดก็คือคุณ แล้วเขาก็ยังต้องการความรักนั้นจากคุณ แต่ครั้งเนี้ยเขาจะสู้กับความกลัวของตัวเขาเอง กับความไม่กล้ากับความแบบโอเคฉันผิด ฉันยอมรับผิด ฉันอยากจะขอโอกาสจากคุณครั้งนี้เขาจะสู้นะคะ เขารู้ตัวเขาใจร้ายกับคุณขนาดไหน แต่ครั้งนี้เขาจะสู้ของจริงนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดว่ารู้สึกยังไงกับเขาบ้าง โอ้ยคุณก็มีจุดยืนนะ คุณก็ดุเลยรอบเนี้ยเชิด เชิด แล้วก็เชิด ดีใจนะ ดีใจนะที่เขาจะทักหรือติดต่อกลับมานะ คุณดีใจ แต่คุณก็แอบคิดเหมือนกันว่า ทำไมอยู่ดีทักมา ทำไมอยู่ดีๆถึงแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาถึงคุณ คุณก็แอบคิดว่าเขา เขาจะมาแล้วเขาจะไปอีกหรือเปล่า หรือเขาจะมาเล่นๆ หรือเขาจะอะไรอย่างเงี้ย คุณแอบคิดเยอะในการกลับมาของเขา แต่ทุกวันนี้คุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเขา คุณแทบจะไม่รอแล้วด้วยซ้ำอะ คือบางคนอาจจะเกลียดหรืออาจจะไม่ชอบขี้หน้าหรือแบบ ไม่โอเคเกี่ยวกับคนคนนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย อืม คุณจะดุดัน คุณจะแบบเชิดเชิดใส่เขา แต่ก็คุยแต่ก็ก็ดีใจนิดนึงอะไรเงี้ยที่เย่ฉันชนะในที่สุดเธอก็ อ่า on your knee มาหาฉันก็คือคุกเข่าใดๆนะคะ อืม ไปต่อ บทสรุปนะคะ บทสรุป สามถ้วย The Fool ความสุขกำลังจะเป็นของคนโสดธาตุไฟ คุณจะได้เจออะไรดีๆ แต่ขอให้คุณเปิดตัวเองออกมานะ ถ้าคุณยังอยู่ในถ้ำอยู่ อยู่เงียบๆอยู่ในถ้ำคุณก็จะไม่ได้เจอนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณ The Fool ปล่อยตัวเองออกมานะคะ เปิดรับตัวเองออกมา เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วย คุณจะรอจักรวาลมาเปิดให้คุณอย่างเดียวไม่ได้ เปิดแล้วยังไงต่อคุณอยู่ในบ้าน คุณ คุณปิดทุกอย่าง คุณก็จะไม่ได้เจอสิ่งเหล่านี้ ที่จะเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนเพื่อที่จะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับความรักนะคะ ที่จะเข้ามาทั้งเก่าและก็ใหม่เลยสำหรับนี้ว่าไง โดนด่าไหมเนี่ย อืม ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลับไปหาคนเก่า ไม่ต้องหันกลับไปนะคะ ตอนนี้คุณมีสิ่งใหม่ที่น่าจะดีกว่า มองว่าดีกว่าเข้ามาแล้วนะคะ Take care of yourself ค่ะ คืออย่าลืมที่จะเหมือนกับว่า โอเค คุณแฮปปี้ คุณทำงาน คุณโน่นนั่นนี่กับตัวเองนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ success สำหรับคุณ แต่บางคนอาจจะลืมที่จะดูแลตัวเอง ไพ่ขึ้นมาเองนะ ไม่ได้ขายของ เหมือนจังหวะมันมานะคะ ก็คือดูแลตัวเองไปด้วยเพื่อที่จะดึงดูดอะไรที่เราคู่ควรอะไรที่เราต้องการอะไรที่เรา manifest เอาไว้นั่นเองนะคะ หรือจะรับเป็นตัวนี้ Venus Glow นะคะ เป็นชาดอกไม้ ที่มี glitter food grade นะคะ เอฟ ดี เอ ผ่านตรงนี้นะคะ เอาไปดื่มอาบชง ชงอาบ ดื่มไป manifest ไป ก็สามารถทำได้เพราะมันจะช่วยใน มันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพข้างในด้วยนะคะ จาก เอ่อ ingredient ที่เราใส่ลงไปนะคะ แต่เราขอไม่เคลมตรงนั้น เราขอเคลมในเรื่องของความสดชื่น เพราะมันจะช่วยทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและสดชื่นนะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ นะคะ เป็นไลน์เดียวกันกับไลน์ดูดวงนะคะ ไพ่อันนี้ล่ะ trust ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ส่วนเรื่องคนเก่า มันไม่ใช่แค่การที่คุณจะให้อภัยเขาหรือเขาจะมาขอโอกาสหรือเขาจะมาขอโทษคุณ แต่มันคือการที่คุณจะให้อภัยตัวเองด้วย แล้วก็มองว่ามันคือบทเรียนที่ผ่านมานะคะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ คนเก่าในที่นี้นะไม่ใช่ทุกคนที่จะกลับมา แต่จะเป็นคนที่เหมือนมีสัญญาใจอะไรสักอย่างหนึ่งในอดีตแต่ชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่สัมผัสกันได้ในในเรื่องของจิตวิญญาณด้วย คนคนนี้จะกลับมา แล้วคนใหม่ที่เข้ามาก็เป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาส่งเสริมคุณ ในเรื่องของการเดินทางในจิตวิญญาณในเรื่องของเอ่อ เกี่ยวกับ สิ่งดีๆ หรือการส่งเสริมอะไรดีๆ ให้กับคุณนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไง The Moon อุ้ย มีเรื่องราว ที่ทำให้นอนไม่หลับ มีเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณรู้สึก มันเป็นเรื่องราวของความคาดหวัง เรื่องราวของความคาดหวัง เรื่องราวของความรู้สึกว่า เราถูกละเลย มามาหายหาย ให้ความหวังแล้วก็ทำให้เรารู้สึกผิดหวังในสิ่งนั้นอะไรแบบนี้ เราสามารถมีความหวังได้นะ แต่เราไม่ควรจะคาดหวังกับสิ่งใดบนโลกใบนี้ แม้แต่ตัวเราเอง มันจะเป็นการกดดัน ตัวเราแน่นอน กดดันตัวเราก่อนอันดับแรกนะคะ คือคุณจะรู้สึกว่า คุณอยากจะ ลุกขึ้นมา เข้มแข็ง คุณอยากจะลุกขึ้นมาทำให้เขาได้เห็นคุณค่าของตัวคุณ คุณอาจจะเลือกที่จะปล่อยหรือห่างหรือถอยออกมานะคะ เพื่อเซฟใจตัวเอง โอเคแหละ มันอาจจะเจ็บปวดหรือเสียใจ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำให้เขาเห็นเผื่อว่า เขาจะเห็นคุณค่าหรือเผื่อว่าเขาจะง้อหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่เขาอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้มีการ take action ในเชิงประนีประนอมหลังจากนั้น ฝั่งของเขาล่ะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง ในเหรียญ เขาไม่ได้รู้อะไรเลย แต่ว่าว่าไม่ได้สนใจอะไรมากมายอะคือ จากหน้าไพ่ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ คุณอาจจะดีกว่าชาวธาตุไฟด้วยกันเองก็ได้นะ ในที่นี้ธาตุไฟเด่นมากโดยเฉพาะสิงห์นะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เขายังลันลาอยู่ค่ะ เขาเขายังมองว่าเอออยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไปอะไรแล้วแต่ อืมนะคะ แอบรู้สึก ชิล คือ เขาเป็นฟีลว่าแบบ อะไรที่มีความสุขเขาจะอยู่ตรงนั้น อะไรที่ไม่มีความสุขเขาก็ไม่อยู่ เขาเลือก ความรู้สึกตัวเองมากกว่า คือเขาออกแนวแบบ selfish นิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวเขาสำหรับสถานการณ์ฝั่งเขา เพราะเขารู้สึกว่าไม่มีคนนี้ก็มีคนใหม่ ไม่มีคนนี้ก็มีคนอื่น อะไรประมาณนั้นอะอืมเขายังไม่ได้เห็นหรือพยายามโฟกัสในในเรื่องราวของคุณค่าอะไรใดๆ เหมือนเขาโฟกัสแค่ความต้องการในปัจจุบันของเขาอะค่ะ อืมสามใบนะคะสามใบ หยุด คุณอาจจะต้องพักผ่อนนะคะ พักผ่อน พักกาย พักใจให้กับตัวเองไพ่บอกว่าคุณอาจจะมีการห่างหรือการหยุดคุยกันในช่วงเวลาหนึ่งอะไรแบบนี้อืม เพื่อ save ใจตัวเองจริงๆนะคะ เพราะถ้าอยู่อย่างนี้ต่อไปคุณอาจจะรู้สึกทุกข์ไปมากกว่านี้ประมาณนั้น เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในช่วง หนึ่งถึงสิบ นี้นะคะ มีนา มันมีความอึดอัด มันมีความรู้สึกว่าหึงหวง หรือกอดแน่นในความสัมพันธ์มากเกินไป ตามจิกก็ได้นะ แบบเออทำอะไรที่ไหนยังไง เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากตัวปลิวๆอะค่ะ เขาไม่ชอบให้ใครมาจ้ำจี้จ้ำใจจ้ำไชกับชีวิต แล้วเขารู้สึกว่า คือเขาชอบไหม เขาชอบเรา เขาชอบ เขาชอบคุณในจุดที่คุณก็ดูมีความมั่นคงให้กับเขา คุณก็เป็นคนที่เหมือนดูแล take care หรือการให้อะไรอย่างเงี้ยให้กับเขา แต่ฝั่งเขา เขามองว่าเขายังเลือกได้ เขายังมองว่าเขาก็มีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้ไม่ได้โตพอ คืออายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะคะ แต่มันคือ mindset ในเรื่องราวของความรักของเขายังไม่ได้โตมากพอ ที่จะ commitment หรือที่จะที่เราจะไปฝากทุกอย่างของชีวิตกับเขาได้อะไรประมาณเนี้ย ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง บางคนเป็นความรักทางไกล เป็นความรักทางไกล เป็นความรักโลกออนไลน์ คุณรู้สึกว่าคุณดูแล take care เขามาก เพราะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้สเปคของคุณไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือใดๆก็ตามนะคะ เป็นสเปคของคุณ คุณแอบอึ้งในหลายๆอย่าง ว่าเฮ้ย จะไม่แคร์เลยเหรอ จะไม่แบบอะไรเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คุณเอ็นดูเขา คุณชอบเขา แต่ถ้าในวันที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องกลับมา save ใจตัวเองจริงๆอ่ะ คุณก็เด็ดขาดในแบบของคุณเหมือนกัน อืม ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดในรูปแบบของตัวเอง เพื่อที่จะ save ใจตัวเอง ไปต่อค่ะที่บทสรุปนะคะ หนึ่งถ้วย คุณกำลังจะกลับมาให้โอกาสตัวคุณเอง เพื่อให้คุณเองเนี่ยแหละ ได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คุณยอมจำนนต่อทุกอย่างละ เพราะคุณรู้สึกว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นความพยายามที่ไม่คุ้มค่า หรือเป็นความพยายามที่มันผิดที่ผิดทาง คุณยอมตรงนี้ละ คุณเลือกตัวเองละ คุณเลือกที่จะให้โอกาสตัวเอง คุณเลือกที่จะให้ตัวเองได้มีความสุข แล้วคุณจะเป็นนายเหนือเขา จะเป็นนายเหนือความรู้สึกที่มีให้กับเขา นะคะ ดึงศักยภาพของคุณออกมาเต็มที่มากนะคะ แล้วพอคุณหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเดี๋ยวจะทำ อ่า เหมือนกับจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาที่เป็นความสุขกว่านี้ให้กับคุณช้าแต่ชัวร์ บางคนอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ยังอะไรไม่ได้นะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องรีบ แต่อย่างน้อยเราดึงตัวตัวเองออกมา ดึงใจตัวเองออกมา เพื่อที่จะ save ความรู้สึก save ใจตัวเอง เรื่องตรงนี้มันไม่ได้ยากเลย ที่คุณจะเลือกตัวเองนะคะ ทุกอย่างมันจะดีค่ะ ดีกว่าคุณจะต้องมาอดทนอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ที่เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าคุณมากพอ หรือไม่ได้รักคุณมากพอ แต่กลับกลายเป็นว่ามองเราเป็นอะไรที่ หรือ หรือมันเป็นการแบบทำร้ายกันทางความรู้สึกต่างๆนะคะ อืม โอเค ต่อด้วยไพ่สำหรับนี้ คุณอยากลองที่จะเปิดใจอะ หรือรอก็ได้ หรือรอที่จะเปิดใจกับเขา แต่หน้าไพ่บอกว่าให้คุณรอไปเปิดใจกับอะไรใหม่ๆดีกว่า แล้ว release your ex ก็คือเคลียร์พลังงาน เคลียร์ใจของตัวเราเองนะคะ เพื่อคนที่ใช่ ให้คนที่ใช่ได้เข้ามานะคะ สำหรับคนที่มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ ชาสูตรนี้นะคะ Artemis Moon Elixir เนี่ย ก็จะช่วยให้เรื่อง เอ่อ ให้คุณเนี่ยรู้สึกสงบ เพราะด้วยกลิ่น ด้วยรสชาติ ด้วยความนุ่มนะคะ ของ เอ่อ อินกรีเดียนที่เราใส่ลงไปเนี่ย หกเจ็ด ตัวเนี่ยนะคะ มันจะช่วยให้คุณผ่อนคลายสงบ อ่า มันจะดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะ แต่ต้องดื่มก่อนนอนนะคะ อย่าไปดื่มตอนกลางวัน เดี๋ยวไปจะง่วงหรือใดๆนะคะ อืม ช่วยให้คุณนั่งสมาธิได้ได้ดีขึ้น ได้ลึกขึ้นนะคะ หรือการอยากจะ manifest ต่างๆ ก็ ก็ทำให้คุณรู้สึกอินกับตรงนี้ได้มากขึ้นด้วยนะ จะเป็นชาที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะ อินไซต์ แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะคะ เราได้ทำโพสต์ ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ว่าประโยชน์ของดอกไม้แต่ละชนิดเป็นยังไงอะไรเงี้ย ลองไปดูตรงนั้นเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง The World โอ้ อะไรดีๆ อะไรดีๆ เรื่องราวที่เป็นปัญหาจะได้ยุติสักทีนะคะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเคลียร์ใจคุณรออะไรอยู่ในความสัมพันธ์ สัญญาณที่ดีกำลังจะมา หรือมีการสัญญงสัญญารอพูดคุยใดๆ รอของขวัญหรืออะไรนะคะ น่าจะได้สิ่งดีๆเข้ามา เกี่ยวกับคนรัก อืม เกี่ยวกับความรัก คนรักจะมีเวลาให้มากขึ้นด้วยนะคะ เหมือนเป็นอะไรใหม่ๆ เป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นการเปิดศักราชใหม่ของคุณ สิ่งอะไรที่ไม่โอเคก็ยุติไปนะคะ บางคนนะคะ เป็นความรักทางไกลก็น่าจะมีเกณฑ์ได้เดินทางหรือได้มาเจอกันได้มาใช้เวลาด้วยกันด้วย อืม อะไรที่คุณกังวลกับโลกออนไลน์ของเขา หรือของคุณ ก็น่าจะ น่าจะได้มีการยุติความกังวลนั้น หรือมีการเคลียร์อะไรบางอย่างให้สบายใจกันมากขึ้นนะคะ ฝั่งคนรักล่ะคะเป็นยังไง The Star ต่างคนต่างมีความหวังบางอย่างด้วยกันนะเนี่ย น่าจะมีการคุยอะไรกันมา หรือมีการตกลง หรือมีการรออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้สิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ที่คิดมานาน ที่รอมานานทั้งคู่ มันเป็นสิ่งที่ร่วมกันนะคะ เขาเองก็อินกับคุณนะเนี่ย ที่คุณรู้สึกว่าเขาดูมีเวลาให้กับคุณมากขึ้น เพราะว่าเขารู้สึกว่าช่วงเนี้ย คุณดูสวยขึ้น คุณดูหล่อขึ้น คุณดูดีขึ้นนะคะ แล้วเขาอยากจะใช้เวลากับคุณ อืม เขาแอบนอยว่าที่ผ่านมาเขาไปทำอะไร ไปทำอะไรอยู่ ไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ ทำไมไม่เห็นของดีที่อยู่ตรงหน้าขนาดนี้งง อะไรเงี้ย แต่วันเนี้ยเขารู้สึกว่า เห็นอะไรของคุณที่ที่มันดูมีสง่าราศีดูมีออร่าดู ดูน่าสนใจ ดูสดใส ดูสดชื่น ดูอิ่มเอม ดูมีพลังบวกอะค่ะ มันทำให้เขาอยากที่จะก้าวไปกับคุณ อยากที่จะเข้าหาคุณ อยากที่แบบสนใจคุณมากขึ้นนะ อืม เพราะอะไร เพราะดื่มชาชามิ่งชาหรือเปล่านะคะ ชาชามิ่งชาออร่าพุ่งนะคะ ก็จะเป็น อัลฟาไดค่ะ อ่า Blossom Beauty นะคะ ingredient เราหกเจ็ดอย่างนะคะ สวยงามค่ะ ดื่มแล้วก็ช่วยในเรื่องของทั้งภาพภายในนะคะ แล้วก็ความมั่นใจต่างๆ กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ ดื่มแล้วก็จะค่อนข้างให้พลังงานที่สดชื่น เป็นพลังงานบวกค่ะ โอเค สามใบ สามใบ เกือบลืม โมแต่โมนะคะ เห็นไหม โอ้โห ถามจริง win ไปเลยไหม ธาตุไฟ win ไปเลยรอบนี้นะคะ win ค่ะ ชนะไปเลย หน้าไพ่คือดีมาก คนรอบข้างก็ค่อนข้างจะ support คู่ของคุณนะคะ หรือความรักของคุณเนี่ยเอาชนะเพื่อนไปเลยนะคะ คือหวานกว่าชาวบ้านชาวช่องหวานกว่าคู่ของคนอื่นนะคะ เป็นช่วงเวลา happy ending บางคนมี plan ในเรื่องของการแต่งงาน หรือรอข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานก็ได้นะ หรือการมั่นหมายก็มีโอกาสดีอันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือการฮันนีมูน บางคนแต่งงานมาแล้วยังไม่ได้ฮันนีมูนสักที ก็จะได้ฮันนีมูนนั่นเอง ทีนี้ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะช่วงนี้ เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกได้รับพลังบวก แล้วเขาเศร้ามากที่ผ่านมาทำไมเขามองไม่เห็นตรงนี้อะ จากความนิ่งๆ จากความสัมพันธ์ที่ดูนิ่งๆ ก็ทำให้เขาแอบงงนิดนึง แล้วก็แอบสับสนนิดนึง ว่าคุณเอา energy มาจากไหน energy คุณดูสดใสร่าเริง มันทำให้เขาสับสนในตัวคุณ ก็แอบตื่นเต้นอยู่นะ ก็แอบตื่นเต้นว่าก่อนหน้านี้ดูนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กัน ไม่ค่อยได้สวีทหวานแหวว อยู่ดีคุณดีดขึ้นมาเลย คุณลุกขึ้นมาเลย คุณอาจจะ drink อันนี้ก็ได้นะคะ คุณจะ drink สิ่งนี้ก็ได้นะคะ ดื่ม อาบ ชงอธิษฐานนะ ชงขอพร ต่อเทพีอโฟไดนะคะ อโฟไดที่ตรงนี้ หรือดื่มเพื่อที่จะ นั่งสมาธิใดๆนะคะ สามารถเทแล้วก็อาบนะคะ เราจะเห็นถึง glitter นะคะ เป็น food grade ที่ทานได้นะคะ แต่ถ้าไปอาบก็แอบเสียดายนิดนึง ต้องรวยสักหน่อยนะคะ ถึงจะเอาไปอาบได้นะคะ คนรวยนะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณก็ไม่ชอบเหมือนกันกับความสัมพันธ์ที่ที่มันดูนิ่งเงียบ มันดูน่าเบื่อ แล้วคุณก็กลัวเขาจะเบื่อคุณ ฉะนั้นตอนนี้คุณจะควักทุก ทุกอย่างที่คุณจะสามารถทำได้เพื่อที่จะบิวความสัมพันธ์บางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะแบบเสริมสวย เป็นไพ่คนสวย เป็นไพ่คนสวยและรวยมากนะคะ คนสวยและรวยมาก อยากจะสวย อยากจะทำนู่นทำนี่ให้เขาพึงพอใจในตัวคุณนะคะ บางคนก็รู้สึกว่าเอออยากอยากมีบุตรมีอะไรอย่างเงี้ย อยากมีลูกใดๆ อยากจะท้องใดๆนะคะ ก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ความพร้อมใดๆก็เลยอยากที่จะจัดเต็มนะคะ คุณดูตั้งใจมากช่วงเนี้ยกับความสัมพันธ์กับเขา กับการที่จะบิ้วความหวานในความสัมพันธ์ต่างๆ โอเค บทสรุปนะคะ เจ็ดถ้วย เรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามา แต่คุณพยายามอย่าปิดกั้นพลังงานดีๆตรงนี้ และบางคนปิดกั้นพลังงานดีๆตรงนี้ด้วยอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจ ความหงุดหงิด ความร้อนจากอากาศ มันจะทำให้สิ่งดีๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีได้เลยนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของพลังงาน นี่เชื่อว่าไม่ใช่แค่ตัวนี้นะ แต่เหมือนแบบวิทยาศาสตร์อะไรทุกอย่าง คือพลังงานนะคะ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด หรือสิ่งที่เราไม่ได้คิดไม่ได้พูดแต่เราอยู่นิ่งๆ พลังงานออร่ามันออกนะคะ พลังพลังงานออร่าข้างในของคุณนะคะ ที่เขาเรียกว่าจักระใดๆนะคะ มันออก อืม ฉะนั้นพยายามอย่าปิดกั้นตรงนี้ อย่าปิดกั้นพลังงานดีๆ ที่มันจะออกมานะคะ และอย่าให้พลังงานที่ไม่ดีเนี่ย มันทำให้สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะ มันถูกปิดกั้นนะคะ เอาวันนี้ดีกว่า สำหรับนี้ดีกว่า หืม คุณกับคู่ของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของ soulmate นะคะ เป็นพลังงานของเนื้อคู่และ Divine Feminine ช่วงนี้คุณจะมีพลังงานของความเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะหญิงจะชายจะเพศใดไม่เกี่ยวนะคะ แต่พลังงานความเป็น feminine energy ความเป็น divine feminine คือความเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน เป็นผู้หญิงที่ดูแล เป็นผู้หญิงที่เข้าใจ เป็นผู้หญิงที่มีความหวาน โรแมนติกใดๆต่างๆนะคะ จะออกมาจากตัวคุณค่ะ แต่มันเป็นพลังงานที่คุณจะเคารพตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณดึงพลังงานไปเทให้เขาโดยที่เขาจะเหยียบย่ำคุณยังไงก็ได้ ไม่ใช่ แต่เป็นพลังงานที่คุณดึงออกมาแล้วคุณเคารพตัวเอง คุณมีความสุขในตัวเอง แล้วเป็นความสุขที่คุณแผ่ไปกับคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุไฟนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ